เทพเจ้าแห่งโชคลาภหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกับดาบที่ร้อยตำรวจเอกได้ร้อยตำรวจตรีสุธีเผ่า
เสรีพวงศ์
เผ่าเสรีเผ่าวงนะครับ
ครับ
ข้าราชการตำรวจบำนาญ
ครับ
แต่นี้เนี่ยดาบทีครับ
ครับ
ทำไมหลวงหลวงพ่อยะ ถึงได้ชื่อว่าเทพเจ้าแห่งโลกลาภคนเมื่อสามสิบปีก่อนนะครับ
ครับ
หลวงพ่อยะนี่ให้หวยเจ๋งสุด
ครับ
ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมดาบทีภาคเจ็ดครับก็ ตามประสบการณ์ ในประสบการณ์ส่วนตัวก็ ฟังในประสบการณ์ของผมที่ผมเสาะแสวงหา แล้วเสาะเสาะรู้เสาะเห็น
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการฟังและในการดูแล้วก็ ใช้ความคิดของท่านคิดตามไปด้วยอย่าเชื่ออย่างเดียวอย่าเชื่อ
ครับ
ก็คิดตามไปด้วยเพราะว่าหนึ่งไอศาสตร์ตรงเนี้ยมันเป็นศาสตร์ที่ การันตีก็ไม่ได้ใช่หรือไม่ฟุกหรือไม่
ครับ
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ฉะนั้นในเสียงกล่าวขานในยุคนั้นที่หลวงพ่อยะ วัดท่าข้ามท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านถ้าเรื่องเขาเรียกว่าชาวบ้านเนี่ย ก็ได้ศรัทธาท่านแล้วท่านก็ประวัติของท่านคือท่านบวชพระตั้งแต่เป็นเณร
ครับ
แล้วก็ ไปเดินธุดงค์อยู่กับหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะ
ครับ
อ่า จวบหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ละสังขารแล้วหลวงพ่อยะก็เดินทางมาที่วัดท่าข้าม
ครับ
แล้วในดง ในดงวัดท่าข้ามเนี่ย
แต่ก่อนนั้นวัดท่าข้ามเป็นกึ่งวัดร้างนะครับ
ก็กึ่งวัดล้างใช่หลวงพ่อยะเนี่ยได้มาบูรณะ ต่างๆนานาจนสง่าสวยงามซึ่ง วัดท่าข้ามนั้นเป็นวัดที่อยู่ในหมู่คนที่นับถือศาสนาคริสต์
ครับ
คือนักบุญเปโตร
ครับ
แต่เหล่านักบุญเปโตรที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย ก็มาช่วยท่านสร้างวัด
ครับ
เพราะว่าการสร้างคุณงามความดี
เป็นบุญ
เป็นบุญไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาใดนั้น
ครับ
ซึ่ง สิ่งที่ดีนั้นทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น
ครับ
และทีนี้ว่าประวัติของหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามนั้นหลังจากที่เดินทางจากวัดช้างให้ มาอยู่ที่วัดท่าข้าม แล้วท่านก็เป็นพระผู้บำเพ็ญเพียร
ครับ
จะไม่ค่อยมีใครรู้ท่าน จะไม่ค่อยมีใครรู้ มันมันรู้ก็คืออ่ามารู้มีชื่อเสียงโด่งดังก็เรื่องโชคลาภ
ให้หวยตรงๆเลย
ก็คือเอาตรงๆก็คือถ้ามาหาวัดท่าข้ามคุณก็ต้องรวยกลับไป
อ่า
ก็คือในยุคนั้นผมก็ทัน
ท่านเหรอ
ทันหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามทันฮะ
ตอนนั้นยศอะไรอยู่ ตอนนั้นเป็นตำรวจยัง
ทั้งทั้งไม่เป็นตำรวจก็รู้แล้วเป็นตำรวจก็รู้แล้ว
อ่า
อ่าตอนนี้ผมก็ย่างเข้าห้าเจ็ดแล้วอ่ะ
ห้าเจ็ดแล้ว
ห้าเจ็ดแล้ว
ครับ
ทีนี้หลวงพ่อยะวัดท่าข้ามก็มีชื่อเสียงโด่งดังทำให้ทั่วทุกสารทิศนะในในเรื่องเลขโชคลาภเนี่ย
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้หวยออก คืนนี้ลานจอดวัดเนี่ยท่านก็ไปดู
ลานจอดรถที่
กี่ไร่กี่ไร่นะใน
จอดไม่พอ
ไม่พอจอดเป็นพันๆคันจอดเต็มตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
ครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้ให้เลขตรง แค่นิมิต ดูเอา
ครับ
เออนิมิตเท่านั้นดูเอา จับวางเลย แล้วอ่า สิ่งเหล่านี้มันก็ หลวงพ่อยะเนี่ย ก็มีชื่อเสียงโด่งดังทีนี้ส่งส่งให้ส่งใบหวยอะ
อ่า
มันก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งชาวบ้านประชาชนแล้วก็เข้าไปในพระอาหูพระชั้นผู้ใหญ่ทีนี้
ครับ
ในยุคนั้นเท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมฟังมานะ
ครับผม
ก็จะมาอ่า
ซึ่ง
ใช่เกี่ยวกับเรื่องพระธรรมวินัยแล้วสิ
อ่า
ฉะนั้นมีครั้งหนึ่ง อ่าสมัยก่อนนะมันหวยเจ็ดตัว
อ่า
พระผู้ใหญ่องค์นั้นอย่าให้เอ่ยนามแต่ผมรู้
ครับ
หลวงพ่อยะนี่ก็เขียนเลขเจ็ดตัวเลย
อ่า
เอออันนี้ผิดถูกไม่รู้แต่ฟังเขามาแหละ
ครับก็เป็นเรื่องเล่านะครับ
เป็นเรื่องเล่าทีนี้ว่าเขียนเลขให้เจ็ดตัวให้พระผู้ใหญ่ไป
ครับ
ท่านแทงแทงได้แต่ถ้าท่านบอกใครให้ท่านตาบอด
อ่า
หลังจากหวยออกรุ่งขึ้น เลขที่จดไปมันเป็นรางวัลที่หนึ่งตรงหมดเลย
อ่า
ก็ทำให้พระผู้ใหญ่องค์นั้นไม่กล้ามาหาหลวงพ่อยะอีกต่อไป
พระผู้ใหญ่คนนั้นเล่นหวยไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่น
แต่ไม่เล่นแต่ว่าเป็นพระที่ว่ามียศสูงกว่า
มียศสูงกว่า
มียศสูงกว่า
อ่า
เออ ฉะนั้นพอเจอ อาการเขียนเลขไปให้แบบตรงๆรางวัลที่หนึ่ง ก็ไม่เคย มาติติงท่านอีกเลย
ครับ
ฉะนั้นท่านก็เป็นพระโภคทรัพย์ที่ทำให้ ผู้คนได้ไปสักการะกราบไหว้ท่าน จนบ้างรวยบ้าง
ครับ
ก็ได้มาอาศัยพึ่งใบบุญของบารมีโชคลาภ
ครับ
จนวันละสังขาร
ดาบดาบดาบเคยดวกถูกไหม
อ้าว ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยผมไม่เคยถูก
อ่า อ่า
วันที่ท่านละสังขารไปแล้ว
อ่า
สวดไปร้อยวันแล้วหรือเปล่า
อ่า
จะจำได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะ
ครับ
ผมเนี่ยไป
คือตอน
ผมไปคนเดียว
ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ไม่ถูกเลย
ไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เข้าไงก็รู้ว่าท่านอ่าเป็นพระโชคลาภทีนี้เราไม่ใช่คอหวย
ครับ
อ่าเอาตรงๆคือผมไม่ใช่คนคอหวยหรอกแต่ทีนี้ว่า
เริ่มเป็นคอหวยตอนนี้
อ่าก็คือพอมีบ้างเล็กน้อย แต่ทีเนี้ย อ่า อ่าก็จะไปขอบารมีท่านตอนที่ท่านละสังขารแล้ว
ครับ
ท่าน โลงศพตั้งอยู่ในศาลาไม่มีใครแล้ว
ครับ
เพราะมีการสวดกันเยิดเยอะมานานแล้วก็ไม่มีใครแล้วผมไปแต่เช้าแล้ว
ร้อยวันละ ครับผม
ไปแต่เช้าเนี่ยผม กราบเลย
อ่า
สวดมนต์และอธิษฐานจิต ลูกขอชมบารมีหลวงปู่สักครั้ง
ครับ
ในโชคลาภของหลวงปู่
ครับ
ขอให้หลวงปู่แสดงบารมี ให้ลูกโดนหวยงวดนี้สักครั้งหนึ่งเถอะ
ครับ
เออ ผมอธิษฐานจิตสวดมนต์ศพเรียบร้อยผมกราบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็เบี่ยงตัวหันออก
อ่า
เชื่อไหม หลวงปู่อายุแปดสิบหก
ครับ
ทีละสังขาร ทีเนี้ย ไอ้คนขายหวยเนี่ยผมมาเนี่ยใบหวยในทิ่มทิ่มแก้มเลย
อ่า
เอ่อสี่คู่หรือสองคู่ผมจำไม่ได้พอผมหันมาทิ่มแก้มเลยเป็นหกแปดอายุหลวงปู่แปดหก
อ่า
แล้วผมก็แล้วผมก็ถามว่า แปดหกมีไหม
อ่า
ไม่มีมีแต่หกแปด
ครับผม
ผมก็ เอ้าหกแปดก็หกแปดยังไงมันก็เลขเดียวกันกลับหน้ากลับหลังนิดหน่อย
ครับ
คุณเชื่อไหมท่านเทพว่าผมจะถูกหวย
อ่า
ถูกเลขสองตัวผมก็เลยอืมในบารมีของท่าน ก็ได้เชื่อแล้วแล้วก็มีครั้งหนึ่งวัตถุมงคลของท่าน
อ่า
เหรียญที่ว่าเอาไปลองกันนะที่
เจ้าสวย
อ่า ใช่เหรียญลูกไข่จำได้ไหมท่านจำได้ไหม
ครับผม
ท่านเป็นคนถ่ายรูปในคมชัดลึกใช่ไหม
ครับ
ที่ยิงไม่ออกอ่ะ
ครับ
ท่านก็เห็นอยู่กับตาน่ะ ฉะนั้นผมคิดว่าหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามเนี่ย ผมคิดว่าเป็นพระผู้มีบารมีองค์หนึ่ง
ครับ
เป็นพระผู้มีบารมีองค์หนึ่งแล้วก็ผมคิดว่าวัตถุมงคลของท่าน
ครับ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย
ครับนี่
มันก็จะมีแบบเจ้าเจ้าสัวหน้ากระจังที่เคยให้ดูไปแล้วแล้วก็เป็นเหรียญลูกไข่เนี่ยนะ
อันนี้เป็นเหรียญลูกไข่พ่อยะ
อ่าเป็นเหรียญลูกไข่ก็คือออกพร้อมกันออกรุ่นเดียวกันหมดอ่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นเหรียญลูกไข่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเจ้าสัวเนี่ยเขาจะเขียนว่ายะรวยรวยเนี่ย
ครับ ครับผม
เขียนว่ายะรวยรวย
ครับอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับครับ
และ อ่าเนื้อทองแดงกับอ่าเนื้อทองแดงอ่าชุบกระไหลทองกับเนื้อทองแดงธรรมดา
ครับผม
ฉะนั้นผ้าเหล่านี้ผมอ่าอ่าศาสตร์ของผม character ของผมก็หมายถึงว่า อ่าผมอยากจะให้หาเช่าพระที่ มีราคาถูกและพุทธคุณแรงกล้าอย่างเงี้ยผมก็จะแนะนำให้พอพระแพงเราก็ไม่มีปัญญากัน
อันนี้คน คนแทบจะลืมหลวงพ่อยะไปแล้ว
โอ้โหพ่อยะเก่งครับท่านเก่งมากแล้วก็
นี่
อ่ามีเหรียญ เหรียญรุ่นเนี้ย
ครับ
เหรียญรุ่นเนี้ยที่ว่า อ่าเป็นเจ้าสัวเขาเรียกเหรียญเจ้าสัวที่คล้องคอแพะ
ครับผม
ที่คล้องคอแพะก็ในยุคนั้นเนี่ยเหรียญเนี่ย กระไหลทองเนี่ยตอนนั้นหลวงปู่หลวงพ่อยะเนี่ยเลี้ยงโต๊ะจีนฟรี ประมาณร้อยหรือสองร้อยโต๊ะนี่แหละ
ครับ
คนที่ไปในงานโต๊ะจีนเนี่ยก็จะได้ จะได้จะได้วัตถุมงคล
ใครที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงโต๊ะจีนหนึ่งโต๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปในงานเลี้ยงอ่าจะได้เลย
ครับ
ท่านจะแจกเหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญ
ครับ
ทีเนี้ยพวกตำรวจเนี่ยมันก็ไปกินกันเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตำรวจพวกกันเนี่ยกินเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ ก็มาต่อ กินกันที่บ้านต่อ ซึ่งในงานวัดมันไม่ได้มีเหล้าแต่ว่ามาบ้านก็กินเหล้าต่อกันอะไรกันมากินเลี้ยงกินเหล้าต่อ ทีเนี้ยมันก็มีตำรวจเนี่ย มีฟาร์มแพะ แล้วตำรวจอีกคนพอกินเหล้าได้เต็มที่แล้วก็อยากจะย่างแพะแล้วสิ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาอ้าวถ้ามึงอยากกินแพะกูอ่ะ มึงก็ เอาปืนยิงเลย
อ่า
แต่ก่อนยิงเนี่ย <laughs> เอาเหรียญเนี่ย ร้อยใส่ไฟ
อ่า
มัดคอแพะท่านไตรเทพเชื่อบอกว่ายิงไม่ออกเลยไม่ได้กินแพะ
อ่า นี่เขาเรียกตำนานเลยเหรอ
ของจริงเพราะว่า
เขาเขาเรียก
เรื่องพวกนี้เท็จพูดไม่พูด
อ่า
เท็จพูดไม่บอกหรอกไม่รู้จะพูดไปทำไม
ครับ
ฉะนั้น สิ่งดีๆเหล่านี้ นะถ้ามีโอกาสมาสักการะท่านมาร่วมทำบุญถึงแม้ว่า
ไม่ศพเขาเผา
ร่าง สรีระท่านยังอยู่ไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
ยังอยู่ ก็มีคนเดินทางมาสักการะกราบไหว้กันเต็มไปหมดและพระท่านรู้สึกจะ มีอยู่ห้าแบบ
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดก็จะมีปิดตายผมก็มีอยู่ไม่ได้ติดมา
ครับ
รุ่นปิดตาก็ตั้งชื่อรุ่นไม่ได้
ครับ
ก็คนคนนี้เขามาขอหวยหลวงพ่อยะเนี่ย มาขอบารมีทุกงวด โดนได้กลับไปทุกงวดไม่รู้จะทำยังไงตอบแทนก็เลยสร้างพระปิดตามาถวาย
อ่า
ทีเนี้ย ผัวเมียคู่เนี้ยเขามาหาหลวงปู่เขาจะมาคู่กัน
ครับ
ทีนี้ก็เหมือนมีความสนิทสนม ก็สร้างปิดตามาถวายหลวงปู่
ครับ
ก็ไม่รู้ตั้งชื่อรุ่นอะไรหลวงปู่ก็พูดติดตลกว่าเออเอารุ่นปิดตาผัวตามเมียเมียตามผัวก็แล้วกันเอ้า
อ่า อ่า ปิดตาผัว
มีรุ่น
ปิดตาผัวตามเมียเมียตามผัวเลย
อ่ารุ่นผัวตามอ่ารุ่นอ่าผัวตามเมียเมียตามผัว
มี
มีอยู่รุ่นเดียวมีน้อยไม่เยอะหรอก
มีเยอะ
แทบจะไม่มี
ในตลาดแทบจะไม่มีเลย
ไม่มีแล้ว ก็ผมก็ได้มารู้สึกจะองค์สององค์
ครับ
ก็มาสะสมไว้ผมคิดว่า บารมีหลวงพ่อถ้ามีโอกาสก็เข้ามาทำบุญกับท่านที่วัด
ครับ
สิ่งต่างๆนานาวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ผมผมผม พูดได้ว่าเป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย ของหลวงพ่อยะนี่ถึงพันยัง
ฮะ
เหรียญหลวงพ่อยะ
ก็ยังเป็นพระหลักร้อย
นี่นะครับพระในตำนานนะครับหลักร้อย
พระในตำนานเนี่ยพระหลักร้อย แต่ว่าปัจจุบันผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันก็มีการเช่าหาจากหมู่เหล่าศิษย์
ครับ
แล้วก็ มีการที่ว่าควานหากันบ้างแล้วไง
ครับผม
เพราะว่า ตรงเนี้ย
เป็นเหรียญในตำนานเลยนะครับแต่คนลืม
ผมจะบอกให้ว่าบางทีเนี่ย
อ่า
พระดีๆเนี่ยมันไม่ได้แพงเยอะแยะ
ครับ
แต่ถามว่า คุณเคยได้ศึกษาแล้วสอบไหมแต่บางท่านก็ไม่ค่อยได้รู้แต่ผมเนี่ย ผมเคยกล่าวกับท่านไตรเทพว่า ผมจะเป็นผู้เสาะแสวงหา นะวัตถุมงคลที่ดีๆแล้วก็เสาะแสวงหาพระอภิญญา และก็บอกกล่าวถ้าผมรู้นิสัยผมคือจะบอกกล่าวออกไปเลย ให้ผู้คนไปสร้างความดีแล้วน้อมนำธรรมะของท่าน
เป็น ครับผม
มาปฏิบัติดำเนินแนวทางในชีวิต
ครับ
เพราะผมถือว่าเวลาเนี่ยศีลธรรม ความถูกต้องดีชั่วเนี่ย อ่ามันลดน้อยลงไปแล้วคนมักจะมีคำว่า ได้มากับไม่ได้
ครับ
แต่ว่าดีกับชั่วแปลกันไม่ถูกแล้วแปลยากนะดีกับชั่วท่านเทพ
ครับ หลวงหลวงหลวงพ่อยะเนี่ยพระท่านมีกี่แบบเองห้าแบบเอง
ก็มีเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเจ้าสัวแล้วก็ปิดตา
ครับ
แต่ว่า เป็นเหรียญเจ้าสัวก็เป็นรูปกระจังที่ผมเคยให้ดูนะ
ครับผม
ทีนี้ผมไม่ได้ติดมา
ครับ
ทีนี้ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวคือพิธีเดียวกันเพราะว่าเจ้าสัวของท่านเนี่ยเหรียญวัตถุมงคลของท่านเนี่ย เอามาเบิกเลิกคำว่าเจ้าสัวเนี่ยเหรียญเจ้าสัวของท่านเอามาเบิกเลิกที่ปีสามห้าเพราะพร้อมเจ้าสัวสองวัดกลางอะท่าน
ครับ
พร้อมเจ้าสัวสองวัดกลางนะ
อ๋อ
เอามาปลุกเสก
พิธีเดียวกัน
เป็นพิธีเดียวกัน แล้วหลวงพ่อยะเนี่ย ได้นำวัตถุมงคลของท่านเนี่ยไปปลุกเสกที่โบสถ์ตันวัดท่าข้ามอีกครั้งหนึ่ง
ครับโบสถ์มหาอุด
อาโบสถ์โบสถ์มหาอุดแล้วจากนั้นก็มีเกจิอีกอ่าผมจำไม่ค่อยได้มาก
ครับผม
เกจิอีกประมาณสิบกว่ารูป
ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดนะ
ครับ
แล้วหลวงพ่อยะเนี่ยนี่ผมรู้จากคำหมู่เหล่าศิษย์ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อยะบอกกับ เกจิว่าเอากันให้เต็มที่นะปลุกเสกครั้งเนี้ย แล้วในขณะปลุกเสก อย่าเชื่อผมพยายามไปถามลูกศิษย์ และว่าเจ้าอาวาส
ที่อยากทักนะครับ ครับ
ไปถามว่า ในขณะปลุกเสกซ้ำที่โบสถ์ตันเจ้าสัวรุ่นเนี้ย องค์หลวงพ่อยะเนี่ยลอยขึ้นครับสาธุนี่รู้มาจากคำกล่าวขานจากพระ ครูบาอาจารย์ได้บอกแล้วก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดได้บอกได้เล่าให้ฟัง หลวงพ่อยะลอยขึ้น
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ผมอยากจะบอกกล่าวว่า ก็มีโอกาสก็เสาะหาเก็บไว้ใช้เถอะ
ครับ
เพราะว่าวัตถุมงคลที่ราคาหลักร้อย ต้นๆ
ครับ
แต่ว่าพุทธคุณนั้น มากมายไพศาลเพราะว่าบารมีจิตของท่านมา มาเท่ากันในบางเกจิมาเท่ากัน
ครับ
แต่ว่าบางเกจินั้นอภิญญาฌานอรหันต์นั้น เขาเรียกว่าอภิญญาฌานอรหันต์พระอรหันต์ได้อธิษฐานจิตในวัตถุมงคลแม้แต่ก้อนหินก้อนดินก้อนทรายที่ท่านได้กำลงไปแล้วเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ท่านไตรเทพ
ครับ
มันจึงมีลูกอมออกมาไม่มีรูปพระ
อ่า
มีลูกอมบางเกจิปั้นดินกลมๆบางเกจิ ให้ลูกแก้ว
ครับ
นี่ผมเจอพบมาหมดผมพบมาหมด
ครับ
บางทีท่านให้ลูกแก้วกระเชือกมัดมือ
ครับแค่นั้น
แค่นั้น
ก็ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์แล้วเพราะว่าท่านได้อธิษฐานจิต ไปในสิ่งที่ท่านให้ เห็นไหมที่ผมมาเล่าให้ฟังว่าบารมีเกจิบางองค์นั้นสูงส่งมาก
ครับ
แต่ทีนี้ว่าผมชีวิตที่เหลือผมก็จะเสาะหา
พระพระดีราคา
พระเกจิพระอธิอภิญญา
พระพระดีราคาแพง
ราคาถูก
ถูกพุทธคุณแรง
พุทธคุณแรงบางองค์แทบจะไม่มีราคา
หลักร้อย
บางองค์ก็ไม่มีราคา
ไม่มีเลย
พอผมมาออกรายการมันก็พอมีราคาบ้างในการสรรหากันเพราะว่าพระบางองค์เนี่ย ต่างชาติมันมาอาเขาเขาเข้ามากว้านซื้อกันไปหมด
ครับ
ต่างชาติเนี่ยจีนมาเลฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ย
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นคนหาให้
ใช่แล้วเนี่ยผมเพิ่งดูคลิปเมื่อวานเนี่ย
อ่า
หลวงปู่ทวด
อ่า
ไปแผ่บารมีที่ฮ่องกงหลวงปู่ทวดรถอัดกะปี้อ่ามาเลเซียมา
เฮ้ยที่มาเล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  ครับผม
ที่อัดกะปี้เละเทะหมดน่ะ
รถเฟอร์รารี่รถหรูรถไหน
รถหลุนเละยังเละเทะเลยตัวคนไม่เป็นไรเลย
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นบารมีของ
หลวงทวด
อ่า หลวงปู่ทวดแล้วก็ วัตถุมงคลไทยซึ่งวัตถุมงคลไทยเขาถามว่าทำไมจึงมีการสร้างวัตถุมงคลไทย การสร้างวัตถุมงคลไทยเนี่ยมันมีมาตั้งแต่พุทธกาลแล้ว
ครับ
มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วฉะนั้น ดีไม่ดีนั้นอยู่ที่ว่าการปฏิบัติตนการปฏิบัติชอบของตัวเรา เป็นแรงบวกแห่งวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่าวัดหลวงพ่อยะอยู่ตรงไหนของอ่า
แยกทางเลยแยกสัมพานขึ้นไป แยกตรงข้ามกับโรงเรียนโยเซฟซอยโรมัน
เขาเรียกว่าซอยโรมัน
อ่าซอยโรมันซอยนักบุญเปโตร
ครับเข้าไปตรงนั้นนะครับ
ครับครับ
ก็วัดน่าเที่ยวนะครับเพราะอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี
ใช่
อ่าแม่น้ำท่าจีนนะครับช่วงช่วงที่ผ่านนครปฐมนะครับเขาจะเรียกตามอำเภอ
ท่าจี ใช่
อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมไอ้อำเภอสัมพันธ์
อ่า อ่าสัมพานจังหวัดนครปฐม
อ่าใช่แยกนั้นเลยไปสักการะกราบท่านเพราะว่าผมถือว่าท่านก็เป็นเกจิอาจารย์องค์หนึ่งที่ ท่านไตรเทพก็ได้เห็นว่าเอาไปลองปืนกันดูท่านไตรเทพก็เห็นนี่
ครับ คือไม่ได้เฉพาะมีเมตตามหานิยม
ใช่ท่านเขาเรียกว่าพระลีเนี่ย ถ้าในศาสตร์ความคิดของผม ถ้าคำว่าดีมีพุทธคุณเนี่ย เขาต้องครอบจักรวาล
ครับผม
เขาไม่มีคำว่าเมตตาเขาไม่มีคำว่าเขา สิ่งตรงนี้เราถือว่าเป็น วัตถุกายสิทธิ์อ่ะ
ครับผม นี่นะครับสิ่งดีๆจากดาบทีนะครับจะเสาะหา พระดีราคาถูกพุทธคุณแรง
ใช่
ซึ่งบางอันถึงไม่ถือว่ามีราคาพระ
ไม่มีราคา
พระสิบปียี่สิบปี
ไม่มีราคา
ไม่มีราคาแต่เป็นพระดี
ครับเดียว แต่เป็นพระดีเพราะวันหนึ่งพระดีเกจิดี นะ ท่านก็จะยกมือ บอกว่าฉันดีฉันเก่งวัตถุของฉันยิงไม่ออกนะอย่างนั้นท่านพูดไม่ได้หรอก
อ่า
แต่ทีนี้มันก็จะอยู่ที่คนเสาะหาดูประสบการณ์ในวัตถุของท่าน
ครับ
แล้วได้มาเผยแผ่ความดีในวัตถุมงคลของท่าน
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองแล้วการที่เราได้รู้วัตถุมงคลของพระสงฆ์ไทย ได้มีความกายสิทธิ์แต่ก็ลืมไม่ได้
ครับ
ให้ทุกคนนั้นน่ะ เชื่อเรื่องความเป็นจริงคือบาปบุญคุณโทษหรือศีลธรรมให้ยึดหลักความจริง สิ่งเหล่านี้สำคัญ
ครับ
ไม่ใช่วัตถุอะไรสำคัญมากนะผมอยากจะสื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้น้อมนำธรรมะเนี่ยมาประจำใจและปฏิบัติดีทำดี
ครับ
เพื่อเจริญแนวทางชีวิตให้ สู่ อ่าเขาเรียกว่าชีวิตที่ดีต่อไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ทำไมแพตตี้ถึงดูหน้าเด็ก